ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจก hack ฮอนนะครับซูมฮอนนะครับ ในมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า hack หรือเปล่าไม่น่าจะ hack นะครับ คือทำให้มุมมองของฮอนมันกว้างขึ้นมองได้ง่ายขึ้นนะครับผมอันดับแรกนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาแตกไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไว้ข้างล่าง description นะครับผม อันดับต่อไปนะครับ เอ ซี ดี ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกมาหรือคลิกขวา run as admin นะครับผมอ่าแล้วกากบาทกด no นะฮะกด no ออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ HoN run as admin นะฮะที่ HoN นะครับ กด yes ไปนะครับ จะสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรง start HoN นะครับมันจะขึ้นเป็นสีเทาๆนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับผม การเปิดนะครับ ควรเปิดตอนเข้าเกมเลยนะครับผม ควรเปิดตอนเข้าเกมเลยนะฮะ ถ้าไปเปิดตอนอยู่ใน map นะฮะจะเด้งนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามา test กัน อ่ะ นี่นะครับ มุมมองฮอนก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็กด looking นะครับ อ่า มันก็จะซูมได้ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครอยากได้มุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีการตั้งค่าอยู่ในส่วนของเอ่อ ซี เอฟ จี นะครับ ใน Config นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ